โต๊ะอาหารหินเซลต้านะครับรุ่นนี้โต๊ะอาหารหินเซลต้าขนาดเมตรห้าสิบลึกเก้าสิบเซนครับอ้าวกล้องอยู่ไหน อ้าวสวัสดีครับผมครับนี่ขอแนะนำโต๊ะอาหารหินอีกรุ่นหนึ่งของร้าน Idea Furniture นะครับตัวนี้จะเป็นขนาดเมตรห้าสิบนะครับแล้วก็ลึกอยู่ที่เก้าสิบนะครับตัวนี้ก็ใหญ่พอประมาณเลยนะครับแล้วก็เป็นขนาดเก้าอี้หกที่นั่งนะครับผมครับตัวนี้ top หินนะครับ top หินจะหนาอยู่ที่ประมาณสามเซนนะครับแต่ว่าหินตัวนี้หนักมากแล้วก็แข็งแรงมากๆเลยนะส่วนขาโต๊ะนะครับผมครับขาโต๊ะก็จะหนาถึงแปดเซนเลยนะครับแล้วก็เป็นเหล็กนะครับตัวนี้ เป็นเหล็กเลยนะเพื่อจะรับน้ำหนักของหินได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ทำเป็นเหล็กลายไม้นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับที่ชอบที่สุดเลยนะครับก็จะเป็น top ของโต๊ะตัวนี้นะครับ top โต๊ะสีเทาลายสวยงามมากๆเลยนะครับตัวนี้อยากจะแนะนำมากๆเลยเพราะตัวนี้สวยจริงๆหินตัวนี้นานๆจะได้หินสวยๆแบบนี้มานะครับส่วนเก้าอี้นะครับเก้าอี้ตัวนี้จะเป็นหนังนะครับหนังแต่ว่ามันเหมือนผ้านะครับเป็นหนังลายผ้าเนาะเป็นคล้ายๆแบบผ้ายีนอะไรอย่างเงี้ยครับผมครับตัวนี้ตัดคิ้วสวยงามนะครับโดยรอบนะครับนั่งสบายมากๆเลยแล้วก็ตัวขานะครับขาก็จะเป็นขาเหล็กเช่นกันนะครับสีเดียวกับโต๊ะเลยนะครับสีเดียวกับขาโต๊ะเลยขาเป็นขาเหล็กแข็งแรงมากๆนะครับเดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูอีกทีนะครับผมตัวนี้พนักพิงสูงนะครับนั่งสบาย อ่าครับ ครับ สบายจริงๆครับผมชุดโต๊ะอาหารชุดนี้นะครับขนาดหกที่นั่งนะครับราคาพิเศษอยู่แค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับถ้าลูกค้าสนใจยังไงอยากได้ราคาพิเศษเพิ่มเติมอีกนิดนึง inbox มาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราดูราคาพิเศษให้ได้นะครับขอบคุณมากครับ